สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย เตือนหญิงจดทะเบียนสมรสใบใบเดียวแต่สำคัญมาก สาวๆในสมัยนี้บางคนมีความคิดแบบว่าไม่ต้องจดทะเบียนกันก็ได้ บางคนถือว่าคบมากันก่อนแล้ว คนนี้แหละเนื้อคู่ คนนี้แหละแฟนของฉัน หรืออยู่ด้วยกัน วันนี้ก็คือสามีของฉันแล้วนั่นแหละ บางคนนั้นผู้ชายเป็นแค่แฟน แต่ไปเรียกเขาว่าสามีก็ยังมีนะ มีบางคนโดนหลอกว่าผู้ชายไม่อยากจดทะเบียน เพราะว่ามีเหตุผลทางธุรกิจหลายอย่าง ผมจึงอยากจะมาเตือนและอธิบายไว้ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง ถ้าคุณไม่จดทะเบียนสมรส ต่อให้คุณคบกันมานานแค่ไหน จะอยู่กินมานานแค่ไหนก็ตาม หรือจะแต่งงานกัน มีกำนัน มีผู้ใหญ่บ้าน คนใหญ่คนโตมาร่วมงานเป็นร้อยเป็นพัน คุณก็ยังไม่ใช่ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาอยู่ดี และเขาก็ไม่ใช่สามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณ ดังนั้นแล้วคุณก็เป็นได้แค่คู่นอนเท่านั้นแหละ สอง ดังนั้นต่อให้สังคมใหญ่โตได้รับรู้ว่าคุณกับคนคนนี้ได้คบกัน ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมานานแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่มีการจดทะเบียนสมรส และเมื่อเกิดเหตุว่าผู้ชายของคุณนั้นบังเอิญไปชอบผู้หญิงคนใหม่ แล้วเขาไปจดทะเบียนสมรสกับเขาคนนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างมากับมือและแฟนของคุณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกเป็นของอีกฝ่ายหนึ่งโดยทันที แน่นอนว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะคุณอยู่ใต้กฎหมาย สาม และยิ่งถ้าเขาไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงคนอื่น คุณจะกลายเป็นเมียน้อยทันที สี่ ดังนั้นประเด็นไม่ได้อยู่ที่ใครมาก่อนหลัง แต่อยู่ที่ว่าสุดท้ายใครได้ทะเบียนสมรสไป ห้า ผู้หญิงบางคนเป็นแค่แฟน แต่จับได้ว่าผู้ชายไปคบคนอื่น หรือไปมีกิ๊ก ก็ไประรานเขา ระหว่างผู้ชายไปเลือกคนใหม่ แล้วสุดท้ายก็แต่งงานจดทะเบียนสมรสกับอีกคน ที่คุณไประรานเขาจะผิดกฎหมายนะครับ หก ถ้าไม่มีทะเบียนสมรส ต่อให้อยู่กินกับเขามานานหลายปี ช่วยเขาทุกอย่างยามลำบาก แต่ถ้าเลิกกับคุณก็จะไม่ได้อะไรกลับมาแม้แต่สตางค์แดงเดียว เขาไปมีกิ๊ก คุณก็ทำอะไรไม่ได้ เจ็ด สำหรับผู้ชายบางคน อ้างว่าไม่จดทะเบียนสมรส ก็เพราะว่ามีเหตุผลทางธุรกิจสารพัดอย่าง บอกให้มาอยู่กินด้วยกัน แต่จะไม่จดทะเบียนสมรส อยากจะบอกว่าคุณโดนหลอกแล้วจริงๆ ถ้าเจอผู้ชายลักษณะแบบนี้ หรือว่าบางคนก็ไม่อยากจะจริงจังด้วย อยากจะมีคู่นอน บางคนก็อยากจะมีเพื่อนที่คอยอยู่ด้วยกัน แต่ไม่อยากผูกมัดไปด้วยภาระหน้าที่ในรูปแบบหนึ่ง บางคนก็มีภรรยาอยู่แล้ว แต่ก็ยังหลอกเรา ถ้าเรารักเขาจริงๆแล้ว เราควรที่จะจดทะเบียนสมรสทำให้มันโปร่งใสไปเลย ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับ หรือว่ากลัวโดนแบ่งทรัพย์สินตอนหย่าเหรอ หรือไม่มั่นใจในตัวเรา ขนาดระดับมหาเศรษฐีมีคนใหญ่คนต่างระดับโลกมากมาย ก็ยังจดทะเบียนสมรสได้เลย แล้วทำไมบางคนถึงไม่ยอมจดทะเบียนสมรส ลองเอาเรื่องนี้ไปคิดดูนะครับ เวลาผมเห็นผู้หญิงมาตั้งคำถามในพันทิปโดยเฉพาะห้องบางรักกับชานเรือน ผมจะถามตลอดว่าจดทะเบียนหรือยัง เห็นบางคนเรียกผู้ชายว่าสามีทั้งที่ไม่จดทะเบียนกัน ถ้าเขาตอบมาว่าไม่มีทะเบียนสมรส ผมก็บอกไปคำเดียวครับ ว่างั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ